สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกกลุ่ม VIP ทุกท่านทุกกลุ่มนะคะสำหรับนะคะคลิปนี้จะเป็นการวิเคราะห์กราฟนะคะเพื่อวางแผนการเทรดในวันพรุ่งนี้ ก็คือวางแผนการเทรดในวันที่ 3 ตุลาคม พศ 2565 ค่ะ แต่เราจะทำการวางแผนไว้นะคะเพื่อทำการเทรดวันพรุ่งนี้จ้านะคะสำหรับกราฟทองค่ะนะคะเดี๋ยวเรามาดูว่ากราฟทองสัปดาห์ที่แล้วจบอะไรนะคะ สัปดาห์ที่แล้วค่ะ กราฟทองนั้นจบเป็นแท่งที่มีแรง buy ขึ้นมานะคะ ที่มีแรง buy ขึ้นมา แต่ต้องบอกว่ากราฟทองนั้นหลุดแนวรับ week ไปแล้วนะคะ กรณีที่หลุดแนวรับแบบนี้ค่ะ จะเป็นการขึ้นมา backtest หรือขึ้นมาทดสอบนะ ถ้าขึ้นต่อไม่ได้จะลงนะคะเดี๋ยวเราไปดู day day นั้นว่าอย่างไร day นั้นบอกมีแรง sell โอเค เมื่อสักครู่ week ว่ายังไงคะ week บอกว่านะคะหลุดแนวรับแล้วขึ้นมา backtest แนวต้าน แล้วก็ถ้าต้านนี้เอาอยู่คือลงนะ ไปดู H1 ค่ะ ขออภัยดู H4 นิดนึง H4 โอเค เยี่ยมนะคะ H4 นั้นอยู่ area แนวต้านพอดีนะคะ H4 อย่างที่บอกว่าวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะ ที่โค้ชแพมนะคะไลฟ์ก็บอกตรงนี้นะแนวต้านแนวต้านนะกลุ่มของแนวต้านนั้นเพียบเลยนะคะ กรณีแบบนี้เล่นยังไงไปดู H1 นะคะพรุ่งนี้กราฟนะคะ กรณีที่จะเล่นเทรดหน้า sell ก็มีชุดนี้1 sell และก็2 sell นะคะ1 sell 2 sell คือตรงนี้ แนวต้านพรุ่งนี้กรณีเล่นหน้า sell แนวต้านอยู่ที่ราคา 1674 และ 1677 และแนวต้านต่อไปที่ราคา 1685 และ 1688 นะคะ นี่คือโซนแนวต้านของ H1 นะคะ นี่คือโซนแนวต้านกรณีเล่น sell นะ นี่คือแนวต้าน และนี่คือโซนแนวรับของ H1 ตรงนี้จะเป็นโซนแนวรับของ H1 นะคะ กรณีพรุ่งนี้นะคะ กรณีพรุ่งนี้นะ ถ้ากราฟโยกมารับมันจะเป็น pattern นี้นะคะ ดังนั้นต้องดูดีๆ ถ้ากราฟโยกมารับจะเป็น pattern นี้นะคะ จะเป็น pattern แบบนี้นะคะ กรณีถ้ากราฟโยกมารับ เดี๋ยวต้องดูว่าพรุ่งนี้จะเฉลยว่ายังไง แต่ถ้าโยกไปต้าน ถ้าโยกไปต้านคือขึ้นนะคะ อาจจะเป็นการลักษณะของกราฟก็จะเป็นแบบนี้ เราโยกขึ้นนะ พรุ่งนี้อยู่ที่ว่าน้องทองจะเลือกฝั่งไหน โอเคไหมคะ อยู่ที่ว่ากราฟทองจะเลือกฝั่งไหน ดังนั้นก็ต้องดูหน้างานอีกทีหนึ่งพรุ่งนี้ นี่คือโอกาสกราฟทองนะ ดังนั้นต้องปล่อยให้เขาวิ่งให้ดูก่อน โอเคไหมคะทุกคน กรณีกราฟทองวันจันทร์นะ โค้ชแพมแนะนำ VIP อย่างหนึ่งว่า คือเราต้องจับทางดีๆก่อน มันจะออกได้2หน้า จริงๆโค้ชแพมมองว่าเขาควรลงโค้ชแพมเชียร์ว่าต้องลงมาข้างล่าง เพราะว่า pattern ของ week นั่นคือลง และ day นั้นมีแรง sell pattern น่าจะมีโอกาสเป็นแบบข้างล่าง แต่ทั้งหมดทั้งมวลโค้ชแพมจะเชื่อก็ต่อเมื่อกราฟวิ่งให้ดูก่อน กราฟแสดงให้เห็นก่อน แล้วเล่นตามแค่นั้นนะโค้ชแพมเป็นเทรดเดอร์ที่เล่นตามกราฟนะคะ1กราฟวิ่งทางไหนไปทางนั้น กราฟจะขึ้นหาที่ buy กราฟจะลงหาที่ sell นะคะ นี่คือแผนการเทรดกราฟทองนะคะ ในวันอาทิตย์ที่ 2 ตุลาคม พศ 2565 นี่คือการวางแผนเพื่อทำการเทรดในวันพรุ่งนี้วันที่ 3 ตุลาคม พศ 2565 นั่นเองค่ะนะก็ยินดีสำหรับทุกท่านนะคะ ตอนนี้ก็เห็นไม่ว่าช่องทาง TikTok เพจแม่บ้านเทรด Forex และก็ช่อง YouTube แม่บ้านเทรด Forex นะคะ3ช่องทางโซเชียลที่โค้ชแพมติดต่อสื่อสารกับทุกท่าน และแบ่งปันวิธีการทำเงินในการเทรดกราฟทองนะคะ แล้วก็เทรดคู่เงินจะเป็น GU และ GJ นะคะก็ยินดีต้อนรับทุกท่านที่เข้ามารับความรู้หรือว่าเทคนิคนะคะต่างๆ มากมายนะท่านที่ติดตามใหม่สามารถติดตามผลงานโค้ชแพมนะคะ คลิปวิดีโอที่ช่อง YouTube 1,600 1,700 คลิปวิดีโอนะคะ ก็ขอยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะสำหรับใครที่มาใหม่อยากเรียนรู้นะคะ อยากศึกษามีทั้งคอร์สสอนนะคะ แล้วก็มีสอนฟรีนะคะ ทั้งพาเทรดที่ไลฟ์เพจแม่บ้านเทรด Forex สามารถติดตามได้ค่ะสำหรับใครที่อยากเรียนนะคะ ไม่ว่าคอร์สเจอตัวหรือว่าคอร์สออนไลน์ก็สามารถทักได้ที่ ID Line โค้ช thanaroj234 นั่นเองนะคะ คลิปนี้เดี๋ยวโค้ชแพมส่งเข้าไปค่ะพรุ่งนี้นะคะโค้ชแพมขอให้กราฟวิ่งไปก่อน แล้วเดี๋ยวเราจับทางเข้าทำการเทรดอีกครั้งนะคะ แล้วก็ VIP นะคะ ลูกศิษย์ที่เรียนคอร์สทุกคอร์สค่ะ จะได้รับคำแนะนำการเทรดหน้างาน และก็มีการอัปเดตการวิเคราะห์กราฟนะคะ หน้างานด้วยนะ และในสำหรับที่เพจช่องทาง TikTok และ YouTube โค้ชแพมจะวิเคราะห์ 1 ครั้งต่อวัน แต่สำหรับลูกศิษย์ที่อยู่ในคอร์สจะมีการอัปเดตนะคะ การวิ่งของกราฟหน้างานและทิศทางของกราฟตลอดนะคะ คลิปนี้เดี๋ยวส่งเข้าไป สวัสดีค่ะ